ฝนโปรยบางเบาตกลงบนกระจกหน้าต่างของรถโดยสาร แสงไฟถนนสะท้อนเงาจางๆบนใบหน้าของหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อของเธอคือ น้ำหนึ่ง ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มีหัวใจบอบบางแต่ซ่อนแรงฝืนไว้ภายใน เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มตัดผ่านความเงียบ ผู้โดยสารรอบข้างไม่มีใครพูดไม่มีใครสบตา ทุกคนเหมือนกลายเป็นเงาในค่ำคืนที่แปลกประหลาดนี้ น้ำหนึ่งมองออกไปนอกหน้าต่าง ทิวทัศน์ข้างทางมืดมน ต้นไม้ยืนต้นเฉาเหมือนกลัวบางสิ่ง จู่ๆรถหยุดกลางทาง ไม่มีป้ายจอดไม่มีบ้านคน มีเพียงไฟถนนหนึ่งดวงที่กระพริบเหมือนจะดับ เสียงเปิดประตูรถดังขึ้น ชายคนหนึ่งก้าวขึ้นมา เสื้อเชิ้ตสีขาวเปื้อนดินดวงตาจ้องตรงมาที่เธอ ไม่มีใครในรถขยับหรือมีท่าทีว่าเห็นชายคนนั้น แม้แต่คนขับรถก็มองผ่านเขาเหมือนไม่มีตัวตน น้ำหนึ่งเริ่มใจเต้นแรง ลมหายใจติดขัดราวกับมีเงามืดมาบีบคอเธอ เสียงฝนหนักขึ้นพร้อมกับเสียงกระซิบที่เธอได้ยินข้างหู มันไม่ใช่ภาษาใดที่เธอรู้จัก ชายคนนั้นเดินมานั่งข้างเธอ กลิ่นดินเปียกลมหายใจเย็นเฉียบ เขาหันมามองเธอใกล้จนเธอมองเห็นเส้นเลือดในตาเขา แล้วเขาพูดบางคำที่ทำให้เธอชาวาบทั้งร่าง เธอเคยสัญญาไว้ เธอลืมแล้วหรือ ดวงตาของเขาเริ่มเปลี่ยนสี เสียงหัวเราะแผ่วๆดังก้องในหัวเธอ มือของเขาเอื้อมมาจับข้อมือเธอ เย็นจนเหมือนน้ำแข็งเจาะเข้าสู่เส้นเลือด น้ำหนึ่งพยายามดึงมือกลับ แต่แรงของเขาแน่นและเยือกเย็น เธอหันไปขอความช่วยเหลือจากผู้โดยสารรอบตัว ไม่มีใครขยับทุกคนยังคงนิ่งราวกับเป็นรูปปั้น แสงไฟบนรถกระพริบติดติดดับ หาหะ และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกหน้าต่าง ไม่ใช่ตัวเธออีกต่อไป แต่เป็นใบหน้าอีกคนที่เต็มไปด้วยรอยแผลและน้ำตาเลือด เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจน มันมาจากในหัวใจของเธอเอง ถึงเวลาแล้วสัญญาต้องชดใช้ เธออ้าปากหวังจะร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา สายตาของผู้โดยสารทั้งหมดเริ่มหันมาช้า หาหะ พร้อมกัน ช้าและเย็นเฉียบ น้ำหนึ่งรู้ทันที ว่าเธอไม่ควรขึ้นรถคันนี้ตั้งแต่แรก น้ำหนึ่งเริ่มสะบัดตัวหนีจากแรงกดดันมหาศาลรอบข้าง หัวใจของเธอกระหน่ำเต้นราวกับจะระเบิดออกจากอก แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนองเหมือนโดนกักไว้ในฝันร้าย เธอพยายามลุก ขาไม่ขยับ เสียงรองเท้าของชายคนนั้นก้าวช้าๆบนพื้นรถ แต่เสียงกลับดังก้องในหูเธออย่างกับเหล็กกระแทกหิน เขายิ้ม ริมฝีปากแตกแห้งแต่ดวงตานิ่งสนิท ในมือเขาถือสิ่งหนึ่งที่เธอไม่เข้าใจในตอนแรก กล่องไม้เล็กๆที่ผูกด้วยริบบิ้นสีดำ เขาวางกล่องนั้นบนตักเธอ ช้าๆและมั่นคง เหมือนพิธีกรรมบางอย่าง เปิดมัน เขากระซิบอีกครั้ง คำพูดนั้นเย็นเยียบเข้าไปถึงกระดูกสันหลังของเธอ มือของเธอเริ่มสั่น แต่ไม่รู้ว่าเพราะกลัวหรือเพราะแรงบางอย่างบังคับ เธอเปิดกล่องอย่างช้า หาหะ ฝาไม้เปิดออกพร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายดอกไม้ที่กำลังเน่า ภายในกล่อง มีภาพถ่ายใบหนึ่ง มันคือรูปของเธอเอง ยืนอยู่หน้าบ้านเก่าหลังหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้เธอหยุดหายใจ คือในรูปนั้นมีมือซีดขาวจับไหล่เธออยู่ เธอจำบ้านหลังนั้นได้ทันที มันคือบ้านในวัยเด็กที่เธอเคยอาศัย และเคยมีบางอย่างเกิดขึ้นที่นั่น ความทรงจำที่เธอเคยฝังไว้เริ่มผุดขึ้นทีละชิ้น เสียงร้องไห้ในห้องใต้ดิน เงาของเด็กชายที่ไม่มีใครเคยพูดถึง ข้อตกลงที่เธอเคยทำไว้เมื่ออายุแค่เจ็ดขวบ ฉันจะไม่พูดถึงเธออีก เธอเคยกระซิบกับเงาในมืด ขอแค่เธอปล่อยฉันไป แต่เธอไม่เคยชดใช้ เธอลืมสัญญา เธอทิ้งเขาไว้ในความมืด เสียงกรีดร้องเริ่มดังก้องในรถ แต่ผู้โดยสารยังนิ่ง ชายคนนั้นยืนขึ้น รอยยิ้มของเขากลายเป็นแววเจ็บปวด เวลาของเธอมาถึงแล้วน้ำหนึ่ง ไฟบนรถดับสนิท และทุกอย่างจมสู่ความมืดมิด มวลอากาศในรถกลายเป็นหนักอึ้ง เสื้อเชิ้ตเปียกแนบลำตัว ดวงตาเขามีแววลังเล แต่เธอกลับจ้องเขาราวกับรู้จักกันมาเนิ่นนาน เขายิ้มเจือน หาหะ บอกว่าเขามาตามนัด เสียงของเขาสั่นเล็กน้อย เหมือนคนที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองกำลังทำสิ่งถูกหรือผิด เธอพยักหน้า ไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่ยื่นมือให้เขาจับ มือของเธอเย็นเฉียบ เหมือนกระดูกแช่น้ำแข็ง เธอพาเขาเข้าไปในห้องโถง เทียนถูกจุดขึ้นอีกครั้ง แสงริบหรี่เผยให้เห็นภาพถ่ายแต่งงานหลายใบ เรียงรายอยู่บนผนัง ทุกใบมีเธอยืนข้างเจ้าบ่าวต่างคนกัน แต่ทุกรอยยิ้มของเจ้าบ่าวดูแข็งทื่อ เหมือนไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่ยังมีชีวิต เขาเหลือบตามองรูป คิ้วขมวดเล็กน้อย แต่ไม่ได้ถามอะไร เธอเชิญเขานั่ง บนเก้าอี้ตัวเดียวกับที่เจ้าบ่าวก่อนเคยนั่ง เขาถามว่าเธอเคยแต่งงานมาก่อนหรือไม่ เธอยิ้ม แล้วตอบว่า ไม่เคยเลิกกับใครเลย พวกเขายังคงอยู่ที่นี่ แค่เปลี่ยนสถานะเป็นเงียบกว่าเดิม เขาหัวเราะเบา หาหะ เหมือนคิดว่าเธอล้อเล่น แต่น้ำเสียงของเธอไม่ใช่แบบคนที่ล้อเล่น แววตาเธอแน่นิ่ง ไม่มีแสงสะท้อนจากเทียน เธอลุกขึ้นเดินไปหยิบกล่องไม้เล็ก หาหะ ยื่นให้เขา บอกว่าเป็นของขวัญ เขาเปิดดูภายในมีแหวนทอง แต่เปื้อนสนิมแดง ขนึ่งไปครู่หนึ่ง กลิ่นคาวโลหิตตลอยขึ้นแต่ปลายจมูก เขาเงยหน้าขึ้นช้า หาหะ เห็นเธอกำลังยืนถือมีดอยู่ตรงหน้า สายตาเธอไม่ได้บอกความโกรธ ไม่ใช่ความแค้น แต่เป็นความคาดหวัง เธอพูดด้วยเสียงอ่อนโยน เราจะแต่งงานคืนนี้ และเธอจะไม่มีวันจากฉันไปไหนอีกเลย เขาลุกขึ้นช้า หาหะ ใบหน้าเครียดตึง สายตาไล่มองไปทางประตู แต่เธอก้าวขวางทางไว้ มีดในมือเงาวับ คมปลายสะท้อนแสงเทียนไหววูบ เธอพูดเสียงเบา เหมือนกำลังขอร้อง อย่าเดินหนี คืนนี้เราต้องสาบานต่อกัน ใต้แสงเทียน ใต้สายฝน ใต้เงาของคนที่เคยรักกันตลอดไป เขาถอยหลัง ชนโต๊ะเสียงดัง เทียนล้มลง เปลวไฟเลียผ้าปูโต๊ะช้า หาหะ เธอไม่หันไปมอง สายตายังจับจ้องเขา แน่นิ่ง เยือกเย็น เขาหันหลังวิ่ง แต่บานประตูที่เคยเปิด ตอนนี้ถูกล็อกจากด้านใน ลูกบิดหมุนไม่ออก เขาเคาะ เขาทุบ เขาตะโกนเรียก แต่ไม่มีเสียงใดลอดออกไป บ้านทั้งหลังเหมือนกลืนเสียงของเขา เสียงฝีเท้าเธอค่อยๆเดินใกล้เข้ามา จังหวะคงที่ เหมือนจังหวะหัวใจของใครสักคนที่ไม่เคยตื่นเต้นอีกแล้ว เขาหันกลับมา น้ำตาเริ่มคลอเบ้า เธอยืนตรงหน้าเขา ปลายมีดแตะอยู่ตรงกลางอกเขา ไม่มีแรงกด ยังไม่แทง แค่แตะ เหมือนคำเตือน เธอพูด คืนนี้เจ้าบ่าวจะไม่มีทางหนี เพราะฉันเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว แม้แต่หลุมที่หลังบ้าน ขุดด้วยมือฉันเอง ลึกพอสำหรับคำสาบานนิรันดร์ เขาสะอื้น พึมพำว่าขอโทษ แต่เธอส่ายหน้า บอกว่าไม่มีคำว่าขอโทษในพิธีของเรา มีเพียงคำว่า ยอมรับ และสิ้นสุด เธอจับมือเขาแน่น ลากเขาไปยังห้องโถงอีกครั้ง เปลวไฟเริ่มลุกลามผ้าม่าน แต่เธอไม่สนใจ เสียงไม่ดังกรอบแกรบ แสงสีส้มกระพริบวูบวาบทั่วห้อง เธอบังคับให้เขาคุกเข่าลง หน้าแท่นวางกรอบรูปเจ้าบ่าวทั้งหมด แล้วเธอเริ่มบทสาบาน ช้า หาหะ คมชัด น้ำเสียงนิ่งเหมือนพระอ่านบทมนต์ เขาร้องไห้ มือสั่น แต่ไม่กล้าลุกหนี เธอยกมีดขึ้นเหนือศีรษะ แล้วเสียงสายลมก็กรีดร้องผ่านหน้าต่าง เหมือนเสียงของเจ้าบ่าวคนก่อน หาหะ ที่ยังคงอยู่ในบ้านหลังนี้ ไม่เคยจากไปไหนเลย เปลวไฟลามสูงขึ้น เผาพื้นไม้ใต้เท้า กลิ่นไม่แทรกปะปนกับกลิ่นเลือดเก่า ภาพถ่ายเจ้าบ่าวบนผนังเริ่มละลาย บางใบถูกไฟเผาจนใบหน้าบิดเบี้ยว แต่เธอยังยืนนิ่ง มีดในมือสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะลังเล แต่เพราะความตื่นเต้น เธอกำลังจะได้เจ้าบ่าวคนใหม่ และเธอก็เห็นภาพในหัว ความทรงจำของคืนนั้น ตอนที่เธอซ่อนตัวไว้คนเดียว ปล่อยให้เด็กชายตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่เธอกลัว เธอไม่ออกไป เธอทิ้งเขาไว้ในความมืด และตอนนี้เขาไม่ใช่แค่เงาอีกต่อไป มือเล็กนั้นกุมมือเธอแน่น เย็นจัดจนเหมือนน้ำแข็งกัดผิว แต่น้ำหนึ่งกลับไม่อาจดึงมือกลับ ราวกับแรงจากอีกฝั่งหนึ่งโลก ดึงเธอให้จมลงไปในความทรงจำที่ไม่มีทางหลุดพ้น ภาพรอบตัวเปลี่ยนไป ผนังใต้ดินกลายเป็นห้องนอนเก่าของเธอ ที่นอนบางๆวางอยู่บนพื้น ผ้าม่านปลิวเบาๆทั้งที่ไม่มีลม เสียงร้องไห้ดังมาจากมุมห้อง เด็กชายคนนั้นนั่งกอดเข่า หัวเปื้อนเลือด เสื้อนอนลายการ์ตูนขาดวิ่น เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา ไม่ใช่สายตาของปีศาจ แต่เป็นสายตาที่เจ็บ และโดดเดี่ยวอย่างสุดขั้ว ฉันรอเธอทุกคืน คิดว่าเธอจะกลับมา แต่เธอลืมฉันทิ้งฉันไว้ที่นี่ น้ำหนึ่งทรุดลง หัวใจของเธอบีบรัด เหมือนทั้งร่างจะแตกสลาย เธอพึมพำเสียงเบา ขอโทษ คำเดียวที่เธอไม่เคยพูดออกมาทั้งชีวิต เด็กชายค่อยๆเดินเข้ามา มือยังเย็น แต่การกอดของเขา อบอุ่น เหมือนเป็นครั้งแรกที่เขาได้รับ แล้วรอบตัวก็เริ่มเปลี่ยน บ้านเก่าผุพังเริ่มถล่มลงทีละส่วน เพดานใต้ดินร้าว เสียงไม้ลั่นราวกับแผ่นดินไหว เด็กชายยังกอดเธอแน่น ใบหน้าของเขาค่อยๆละลายกลายเป็นเงา เงาที่ค่อยๆซึมหายเข้าร่างเธอ ความรู้สึกหนาวเย็นแผ่กระจายจากภายใน ราวกับหัวใจของเธอกลายเป็นน้ำแข็ง แล้วทุกอย่างก็มืดลงอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงเธอหายใจถี่ และเสียงหัวใจที่เริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอพยายามลืมตา แต่เปลือกตาหนักอึ้ง ร่างกายชายเย็น เหมือนจมอยู่ในน้ำลึกที่ไม่มีทางขึ้น เสียงหัวใจดังในหู แต่ไม่ใช่จังหวะของเธอเพียงคนเดียว มีอีกหนึ่งเสียง เต้นพร้อมกัน บางกว่าเย็นกว่าแต่ยังคงอยู่ แสงสลัวค่อยๆส่องลอดเข้ามาตามรอยร้าวของเพดาน กลิ่นดินเปียกกลับมาอีกครั้ง และคราวนี้ มีเสียงฝีเท้าอีกคู่หนึ่งเดินวนอยู่เหนือหัวเธอ น้ำหนึ่งพยายามขยับ นิ้วมือเริ่มตอบสนอง เธอฝืนลุกขึ้น มือยังสั่นร่างยังชา แต่เธอเริ่มรู้สึกว่าบางสิ่งในตัวเปลี่ยนไป เธอจับที่หน้าอก ตรงหัวใจของเธอ มันเต้น แต่เหมือนมีสองจังหวะ เธอรับรู้ได้ว่าเขายังอยู่ ไม่ใช่แค่ความทรงจำ แต่เป็นส่วนหนึ่งของเธอ เสียงประตูใต้ดินเปิดออกอีกครั้ง ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น แต่ลมอุ่นพัดเข้ามา ครั้งแรกในหลายปี ที่เธอรู้สึกว่าได้รับการให้อภัย เธอก้าวออกจากห้องใต้ดิน แสงแดดเช้าส่องต้องใบหน้า บ้านหลังเก่าไม่เหลือเงาของความมืด แต่กลับเงียบเงียบกว่าที่ควรจะเป็น ไม่มีรถ ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอยว่ามีใครเคยมาที่นี่เลย เธอยืนอยู่นิ่ง หาหะ มองไปรอบ หาหะ โลกภายนอกยังเหมือนเดิม แต่ตัวเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในเงาสะท้อนบนกระจกหน้าต่างแต่ข้างบ้าน เธอเห็นภาพตัวเอง และข้างหลัง เด็กชายคนนั้น ยืนยิ้มเงียบ หาหะ ไม่ใช่เพื่อขู่ ไม่ใช่เพื่อหลอกหลอน แต่เพื่อบอกว่าเขายังอยู่ ในตัวเธอ ตลอดไป บทสรุป แสงแดดอ่อนๆของเช้าวันใหม่อาบไล้ทั่วบ้านไม้หลังเก่า ลมเช้าพัดผ่านใบไม้สร้างเสียงกรอบแกรบเหมือนเสียงกระซิบของอดีต น้ำหนึ่งยืนนิ่งสูดหายใจลึก ครั้งแรกในชีวิตที่เธอรู้สึกว่าได้หายใจจริง หาหะ หัวใจของเธอยังเต้น เงาจางๆของเขายังอยู่ในใจ แต่ไม่ใช่เพื่อหลอกหลอน ไม่ใช่เพื่อทวงคืน แต่เพื่อเป็นเครื่องเตือนว่าเธอเคยมีความผิด และเธอได้ขออภัยอย่างแท้จริง เธอหันหลังให้บ้าน เดินออกไปตามถนนลูกรังที่ทอดยาว ใบหน้ามีแววสงบ ไม่มีน้ำตา ไม่มีความกลัว เพราะเธอได้คืนบางสิ่งกลับมา บางสิ่งที่เธอทำหายไปตั้งแต่เด็ก การให้อภัยจากวิญญาณที่รอคอย และการยอมรับอดีตของตัวเอง เมื่อเธอหายลับไปจากสายตา บ้านหลังเก่าก็ค่อยๆ ละลาย ราวกับมันไม่เคยมีอยู่บนโลกนี้ เหลือเพียงความเงียบ และความสงบ เรื่องราวของเด็กชายผู้โดดเดี่ยว และหญิงสาวผู้หนีอดีต ได้สิ้นสุดลงอย่างสมบูรณ์ ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่ด้วยความรัก และการให้อภัยที่แท้จริง